สวัสดีค่ะ วันนี้เราพาไปดูสวนผักของเรามีชะพู กระชาย สาระแหน่ กระเพรา คือหลากหลายนี่คือปลูกไว้รับประทานเองในครัวเรือนนะ เราเองก็คือเป็นคนรักธรรมชาติ อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม แล้วก็อยากจะ อ่า เขาเรียกว่าปลูกผักที่ไม่มีสารเคมีให้ตัวเองรับประทานเนาะ นี่ตะไคร้ ต้นข่า ต้นข่านี่เหมือนจะตายแล้วนะคะ แล้วก็มะกรูด มะกรูด นี่ก็มะกรูด มะกรูด คือมะกรูดนี่จะปลูกหลายต้นนะคะเนี่ย แล้วก็โหระพา แล้ว ฝากติดตามช่องของเราด้วยนะคะ ช่องของเราก็คือมีอาหารท่องเที่ยว แล้วก็ปลูกผักเนาะ แล้วก็รีวิวเส้นทางอะไรประมาณนี้ บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่
ส่วนสะระแหน่ต้นนี้นะคะ ก็ปลูกแบบออร์แกนิก ออร์แกนิกแบบ คือเราใช้ปลูกในเพาะในน้ำเลยนะเนี่ย ประมาณนี้เลย ก็ค่อยๆ แต่ว่าต้นนี้คือจะใช้เวลานะกว่าจะติดนะคะ ส่วนสะระแหน่เนี่ยคือก็ปลูกแบบในกระถางนะ วันนี้ขณะที่ถ่ายคลิปวิดีโอนี่คือฝนตกด้วยนะคะ ฝนตกปอแปะปอปลายอยู่ กะเพรานี่เราไม่ได้กล่าวถึง เอ่อ เรากล่าวถึงแต่เราไม่ได้ถ่ายให้ดูแบบชัดเจนทั้ง ทั้งหมดนะ นี่ลองดู นี่เราก็ปลูกสะระแหน่กะเพรานี่คือเพาะไว้เยอะนะคะ อันนี้ใช้เป็น ใช้เป็น อ่า ก้านมาจิ้มจิ้มไว้นะ แล้วก็ติดเลยนะคะ ไม่ได้เพาะเมล็ดนะ ทั้งสะระแหน่ทั้งกะเพราก็คือใช้ก้านจิ้มจิ้มทั้งหมดเลย ส่วนแตงโมนี่ก็ไม่ได้ตั้งใจปลูกนะ โรยเม็ดไว้ก็คือก็ออกเองเนาะ